คือไปเที่ยวม่วนเสย คือเฮ็ดได้ เป็นหยังคือบ่ไปบริจาคเงินให้พวกคนที่ทุกข์ยาก ดีกว่าสิมาอวดรวย ไปจ่ายเงินหลิ้นอยู่เมืองไทย บ่ได้หมายความว่าเฮารวย เฮาไปใช้เงิน เฮาไปอวดรวย คนเฮาซุมื้อนี้มันอยู่บ่ฮอดร้อยปีดอกว่าซั่นซา ขวัญนั่นมอบให้กับตัวเองแหน่พี่น้องเอ้ย หาเงินมาเมื่อยแม่นบ่ ต้องท่าให้เป็นคนรวยก่อนจึงได้ไปเที่ยวฝั่งไทยได้ มันบ่แม่นพี่น้อง ว่าสาวลาวเฮ็ดได้จั่งใดพี่น้อง เรื่องมันบ่ทันเกิด
เกิด
น้ำบ่ทันได้ท่วมมื้อที่เฮาไปเที่ยวพี่น้องเบิ่งเฮาแค่วินาทีเดียวแล้วมาตัดสินเฮาทุกอย่าง
แม่น
อีลาวตอแหล อีตอแหล ดัดจริตทำให้คนไทยสงสาร มาหลอกเอาเงินคนไทย โน่นนี่นะ สิบ่คิดบ่เคือง แต่ว่าบางครั้งมันก็น้อยใจ คนลาวไม่มีมารยาท การศึกษาต่ำ บ่ฮู้แล้วยังโง่ แสดงความโง่ เป็นหยังเขาคือบ่บอกเฮาดีๆ เขาคือมาด่าเฮาพี่ เรื่องที่ไปถ่ายคลิปอยู่ในอันรถไฟฟ้า บี ที เอ็กซ์ อันอยู่เมืองกรุงอิหยังที่เฮาสิเฮ็ดอิหยัง บ่ว่าสิเป็นอาชีพหยังมีอุปสรรคเบิดทุกอย่าง นี่ตายไปเฮาก็เอาหยังไปบ่ได้หรอก นอกจากความดีและความชั่ว ให้ฮักให้แพงกันเด้อพี่น้อง อย่าให้ซังกัน แล้วตาดำก็เกิดบ่ทัน ปัจจุบันพี่น้อง เฮาอยู่กับปัจจุบัน ใดที่มันบ่ดีให้ถิ่มไปพี่น้อง อิหยังที่ดีๆให้เฮาเก็บเอามา
นี่ล่ะทุกคน สิ่งที่ออนจะมาเว้าและกระจ่างแจ้งในมื้อนี้เนาะ บางคนกะมองแนมคนลาวไปผิดๆ ทั้งที่เขากะเที่ยวอิหยังเป็นปกติของเขา แต่ยังไปด่าไปหยังเขา สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้เนาะทุกคน ออนก็ต้องขออนุญาตคลิปของเอื้อยตาดำเด้อจ้าเนาะ อันนี้เอื้อยตาดำเว้าถูกใจออนหลาย แล้วก็เป็นคนลาวเช่นกันเนาะ แล้วที่เพิ่นออกมาเว้าก็คือเพิ่นถูกด่า เพิ่นบอกว่า บางคนก็บอกว่าอีลาวตอแหล ดัดจริต ทำให้คนไทยสงสาร อื้อหือ แล้วก็แบบว่าบอกว่าน้ำท่วมอยู่ประเทศลาวคือบ่พากันไปบริจาคเครื่องของ คือมาอวดร่ำอวดรวย ไปเที่ยวประเทศไทย หือ แบบเว้าแล้วเป็นตาเจ็บเนาะ เฮาแบบเป็นคนที่ไปเที่ยวก่อนน้ำจะท่วมเนาะทุกคน มื้อนี้ออนจะมาเว้าเรื่องนี้เนาะ ก่อนอื่นก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ออนนำเด้อจ้า เพื่อจะบ่ได้พลาดทุกคลิปของออนนั่นเองจ้า โอเคเนาะทุกคน เข้าเรื่องกันเลยเนาะ คือเนาะ อ่า เอื้อยตาดำเพิ่นกะเฮ็ดคลิปเที่ยว มาเที่ยวเมืองไทยหั้นนะ แบบเพิ่นเที่ยวเพิ่นได้เห็นอิหยังละหลากหลาย ได้เห็นอิหยังแบบมากหน้าหลายตา ได้ขึ้นรถไฟ บี ที เอส ได้แบบเห็นรถไฟ เห็นรถเห็นถนนถนนของเมืองไทยเนาะเพิ่นก็ถ่ายลง YouTube แม่นบ่และอีกอย่างเพิ่นก็เฮ็ด YouTube แล้วเพิ่นก็อยากแบบเที่ยวนำถ่ายนำอันน่ะคือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องบางคนก็แค่เที่ยวซื่อๆแต่บ่ได้ถ่ายคลิปแต่เอื้อยตาดำเพิ่นอ่าคล้ายๆว่าเป็นยูทูบเบอร์แม่นบ่ทุกคนเฮาแบบอยากเที่ยวนำอยากหาสร้างรายได้นำแม่นบ่เนาะสร้างรายได้นำแต่ก็บ่วายยังมีคนมาด่าออนบอกเลยว่าอาจจะบ่แม่นคนไทยดอกเนาะอาจจะเป็นคนลาวที่อิจฉาเนาะทุกคนที่มักอิจฉาคนอื่นที่อื้อคนอื่นเขาได้แบบเขาได้ไปเที่ยวสถานที่งามๆเขามีเงินหั้นนะเขาหาเงินด้วยตัวเองแล้วมาด่าเขาว่าตอแหลจั่งซั้นจั่งซี้คือมันบ่แม่นขอให้จงจำไว้ว่าทุกคนน่ะน้ำท่วมอิหยังก็มีภาคอ่ามีภาครัฐภาคหยังช่วยมีทีมงานอิหยังช่วยแล้วพวกเอื้อยตาดำหรือว่าพวกออนก็บ่ได้ว่าสิว่าเป็นคนรวยสิว่าได้เป็นคนรวยที่จะได้มาเที่ยวไทยบ่รวยก็เที่ยวไทยได้เพราะว่ามาเที่ยวไทยบ่ต้องใช้เงินมากมายมหาศาลกับข้าวยี่สิบบาทสามสิบบาทก็กินได้แล้วกินได้มื้อหนึ่งแล้วบางครั้งถ้าซื้อมาเฮ็ดกินก็ยิ่งออนน่ะอาทิตย์หนึ่งสองคนบ่ถึงพันน่ะมันขนาดนั้นเลยเนาะแล้วที่คำว่าตอแหลนั่นคือให้กลับไปมองตนเองก่อนเด้อว่าเฮ็ดอิหยังให้คนอื่นบ่คือเอื้อยตาดำเพิ่นเฮ็ด YouTube YouTube สร้างความแบบมุมมองใหม่ๆให้คนที่ยังบ่ทันได้มาประเทศไทยหั้นนะว่าให้เห็นว่าเออเมืองไทยมันเจริญจั่งซั้นจั่งซี้เด้อแบบเอื้อยตาดำเห็นก็แบบโอ๊ยอิหยังมันเป็นจั่งซี้บ่ทุกคนจั่งซั้นจั่งซี้โอ๊ยคลิปเพิ่นออนบอกเลยว่าคลิปธรรมดาแต่เบิ่งแล้วมันมีเสน่ห์นะเอื้อยตาดำมีเสน่ห์นะมีเสน่ห์สำหรับออนที่เบิ่งเนาะมีเสน่ห์หลายเพราะว่าเพิ่นมาเที่ยวนำมาถ่ายคลิปนำแล้วก็หาอิหยังกินแซ่บๆนัวๆอื้อหือออนบอกเลยว่าคนลาวทุกคนที่เขามาเที่ยวอะบ่ได้ว่าที่ว่ารวยดอกคนรวยก็มีเนาะคนรวยก็มีแต่ก็บ่ถูกด่าแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาทุกคนบุคคลสาธารณะอย่างเช่นออนอย่างเช่นอันนั้นถูกด่าเบิดเนาะเอออีลาวขายชาติอีแบบบอกเว้าออนว่าอิหยังเป็นคนรับใช้ของคนไทยบ่มีวันรวยจั่งซั้นจั่งซี้โอ้โหออนก็เคยอัดคลิปไปแล้วเนาะว่าชวนคนอื่นมาเป็นคนรับใช้ของคนไทยหั้นบ่อิหยังประมาณนี้มาเป็นทาสรับใช้หั้นบ่ออนบอกเลยว่าคนไทยบ่ได้คิดว่าเราเป็นคนรับใช้เราเป็นคนที่ผลักดันเนาะผลักดันธุรกิจของเพิ่นให้มันดีขึ้นเพราะว่าเพิ่นมีงานเพิ่นมีงานเพิ่นก็มีเงินเรามีงานเราก็มีเงินอะแลกเปลี่ยนกันเพิ่นก็ให้ค่าแรงที่มันมากวันละสามร้อยกว่าถ้ามีโอวันหยังวันละห้าร้อยพู้นบางคนวันละเจ็ดร้อยพู้นน่ะอันนี้คือบ่ได้อันนี้คือเว้าตามตรงตามตรงที่ออนเฮ็ดงานมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยมายี่สิบกว่าปีแล้วที่ว่าหลอกคนไทยอะ บ่มีไผหลอกคนไทยดอก แล้วคนไทยเพิ่นก็ฉลาดพอที่จะเบิ่งว่าคนใดเว้าจริง เว้าแท้ เว้าขี้ตั๋ว เว้าหลอกลวง ถ้าเพิ่นบ่ฉลาดนะ ประเทศเพิ่นบ่ได้พัฒนาบ่ได้เจริญขนาดนี้ดอก คนไทยเพิ่นฉลาด เพิ่นเรียนหลาย ตั้งแต่อนุบาลพู้น เรียนแบบ อื้อหือ เรียนหลายมากมากเกี่ยวกับอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับงานบ้านงานเรือน เพิ่นเรียนเบิดทุกอย่างเกี่ยวกับศาสนา เกี่ยวกับสังคมอิหยัง วิทยาศาสตร์อิหยังเรียนเบิด เพิ่นฉลาดพอคนไทย และออนรู้เลยว่าบ่แม่นคนไทยดอกที่ด่า เพราะว่าคนไทยเพิ่นมีการศึกษาที่ดี ที่บ่มักเว้าคนอื่นบ่มักใส่ร้ายคนอื่น อันนี้อิหยังเห็นเราได้ดีแล้วก็เว้าเราจั่งซั้นจั่งซี้แล้วคนเว้าอะ แล้วก็เรื่องหนึ่งเนาะว่าไปบริจาคสิ่งของอิหยังประมาณนี้ว่า เออ บ่แบบอวดร่ำอวดรวย คือบ่ไปบริจาคสิ่งของ คือเราบ่ได้รวย เราบ่ได้รวย เราจน คันเรารวย แบบคันเรารวยเราก็คือสิบ่ได้เฮ็ดงานดอก เรารวยเราก็สิบ่ได้เฮ็ด YouTube ดอก ถ้าเรารวยใด อันนี้บ่ได้รวย เป็นแค่ประชาชนธรรมดา หาเช้า หาเช้ากินค่ำ มีเก็บ มีใช้ มีกินอย่างพอเพียงนี่แหละคือสิ่งที่ต้องการ และเราก็บ่ได้สามารถที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นแบบให้มันหลายหลายได้หั้นนะ อันนี้ยอมรับเนาะ อันนี้ยอมรับ เพราะว่าเราก็แค่ครอบครัวเรา แค่แบบญาติพี่น้องเราก็ยังบ่คู่บ่ครบ ก็ยังแบบว่ามีคนมาขอเท่านั้น ผู้ละเท่านั้น ผู้ละเท่านี้ มันเป็นเรื่องธรรมดา เราก็ต้องช่วยเหลือ หรือบางครั้งเขาบ่ได้ขอเราก็ช่วย เพราะว่าญาติพี่น้องเราเวลาเจ็บเป็นเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะว่าเรามี เราได้มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย เราก็ต้องได้มีเงินไปช่วยเพิ่นเท่านั้นเท่านี้ อันนี้บ่มี บ่มีไผดอกที่แบบรวยแล้วก็อวดร่ำอวดรวย แล้วเนาะทุกคนอย่าเกลียดชังกันเลย จงฮักกันไว้ซะดีกว่า แล้วที่ว่าลาวตอแหลดัดจริตอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้อะ ส่วนมากอะลาวแท้แท้บ่มีดอกเนาะ มีแต่เพิ่นฮัก ฮักคนไทย ส่วนน้อยดอกคนที่บ่มักนะ คนที่บ่มักคนไทยอะ และก็ส่วนน้อยดอกคนที่บ่มักคนลาวคือกัน เพราะว่าเห็นเราได้ดี เห็นเราได้เที่ยว เห็นเราได้มีความสุข เห็นเราได้เห็นสิ่งแปลกแปลกใหม่ใหม่ แต่เพิ่นน่ะบ่มีวาสนาที่ได้เห็น เพราะว่าหยัง เพราะว่าอยู่แต่ในกะลา เป็นกบในกะลานั่นเองเนาะ ก็เลยบ่รู้ก็เลยดีแต่แบบเว้าคนอื่น ดีแต่เว้าให้คนนั้นคนนี้ เว้าให้ คือออนบอกเลยออนก็ได้ถูกเว้าเนาะ แต่ก็ชินแล้วหั้นนะ แบบบ่สนใจ ก็คือแบบว่าหมามันเห่าอย่าเห่าตอบนั่นเองเนาะทุกคน ถ้าหมามันเห่าข้างทางแล้วเราก็อย่าเห่าตอบ ปล่อยไปเดี๋ยวมันก็เซาเห่าเองหั้นล่ะ หั้นล่ะ ขอให้เรามีความสุขทุกทุกวันแล้วเฮ็ดงานอย่างเต็มที่ เฮ็ดหน้าที่ของเราให้มันเต็มที่ เพราะว่าบ่รู้ว่าเราจะอยู่ได้ฮอดมื้อใด คือเอื้อยตาดำเพิ่นบอกหั้นแหละ ออนมักอีหลีคำนี้เนาะ เฮาตายไปเฮาก็บ่ได้เฮาก็บ่ได้เอาหยังไปดอก มีแต่ความดีกับความชั่ว แล้วว่าเฮาก็บ่ได้อยู่ฮอดร้อยปี พันปี หมื่นปี แสนปีดอก ฮักกันไว้เถิดดีที่สุด บ่คิดเกลียดชังกัน คิดฮักกัน ทะนุถนอมน้ำใจกัน เป็นสิ่งที่ควรมีเนาะ บ่ควรอิจฉาริษยา บ่ควรเว้าให้ผู้นั้นผู้นี้จั่งซั้นจั่งซี้ ขอให้จงฮักกันเนาะ อีกอย่างลาวกับไทยก็เป็นเหมือนบ้านเมืองเดียวกัน เพราะเว้าภาษากันรู้เรื่อง ออนบอกเลยออนก็ฮักคนไทยทุกคน ทุกวันนี้เนาะเพิ่นมาหาหั้นเพิ่นมานี่เพิ่นยังซื้อหั้นซื้อนี่ให้ออนซื้อหั้นซื้อนี่ให้แฟนเลย เป็นช่างใหญ่ในอ่าโรงงานเนาะ แล้วก็คนในโรงงานหั้นนะแบบเขาตั้งแบบ อ่า แฟนออนตั้งโปรแกรมให้เวลามีปัญหาออนแฟนออนก็ไปแบบยุ่งยากเขาก็ซื้อกาฟงกาแฟให้ซื้อนมซื้อหยังให้ ดูสิคนไทยเขาใจดีขนาดไหน เขาบ่เคยมองเราว่าเราแบบไร้การศึกษาบ่มีมารยาทหรือจั่งซั้นจั่งซี้ ส่วนมากมีแต่คนประเทศเดียวกันนี่แหละที่มักเว้าให้กันที่มักอิจฉากัน บอกเลยว่าใช้สมองคิดให้หลายหลายเด้อคนที่เว้าน่ะเนาะ จงใช้สติปัญญา บอกเลยว่าเจ้าบ่มีไผที่จะอยู่ได้ร้อยปีดอก ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ขอให้พบพ้อแต่สิ่งดีดีเนาะ สิ่งที่ใดบ่ดีก็อย่าสู่ไปคิดมัน แล้วก็เรื่องอดีตนะเราบ่สามารถที่จะแก้ไขได้ เราแค่เฮ็ดปัจจุบันให้มันดีที่สุด คือเอื้อยตาดำบอกหั้นแหละ เฮ็ดปัจจุบันให้มันดีที่สุด มีความสุขทุกทุกวันก็พอแล้ว เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเราบ่รู้ว่าเราสิตายมื้อใด สิไปสิจากโลกนี้ไป ขอให้เฮ็ดความดี แล้วฮักแพงกันไว้ดีที่สุดเนาะ โอเคเนาะจ้าคลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ถ้าเว้าผิดพลาดประการใด หรือเว้าบ่ถูกอกถูกใจ หรือสามารถติเตียนออนได้เด้อจ้า ออนก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ไปแล้วจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ